ครับก็ขอต้อนรับเข้าสู่รายการอะไรก็จีนนะครับผมสำหรับอันดับแรกนะครับ ขอแนะนำตัวกันก่อนเลยนะครับผมครูพี่ทัพพีนะครับชื่อจริงนาย Dechchat Tongdee นะครับกำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่2นะครับสาขาการสอนภาษาจีนในฐานะภาษาต่างประเทศคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในการเรียนการสอนนะครับวิชานวัตกรรมและเทคโนโลยีการศึกษานะครับสำหรับช่องทางในการพูดคุยกับผมนะครับก็คือ ทาง Facebook เนาะพีต้าโจหยงฟางนะครับ ท่านผู้ชมสามารถดาวน์โหลดเอกสารเพิ่มเติมได้ที่เว็บลิงก์ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง ผลไม้กันนะครับผลไม้ในภาษาจีนคือสุยกัว อีกครั้งนะครับสุยกัวครับ ผลไม้ชนิดแรกคืออะไรเอ่ย สับปะรดนั่นเองนะครับสับปะรดในภาษาจีนคือ ปัวหลัวอีกครั้งนะครับปัวหลัว ผลไม้ชนิดต่อไปคือลูกท้อนั่นเองนะครับสำหรับลูกท้อในภาษาจีนคือ ถัวจื่ออีกครั้งนะครับ ถัวจื่อผลไม้ชนิดต่อไปหลายท่านคงชอบทานแน่เลยนั่นก็คือส้มนั่นเองนะครับส้มในภาษาจีนคือ จี้จื่อ อีกครั้งนะครับ จี้จื่อนะครับผลไม้ชนิดต่อไปเชื่อว่าผู้หญิงหลายคนชอบทานกันนะครับคือสตรอเบอรี่นั่นเองสตรอเบอรี่ในภาษาจีนคือฉ่าวเหมยอีกครั้งนะครับ ฉ่าวเหมยนะครับผลไม้ชนิดต่อไปเลยเชอร์รี่นั่นเองสีสวยมากเลยเชอร์รี่ในภาษาจีนคือ หญิงเถาอีกครั้งนะครับหญิงเถานะครับผมต่อไปเลยคือกล้วยนั่นเองนะครับกล้วยภาษาจีนคือ เซียงเจียวอีกครั้งนะครับเซียงเจียว ผลไม้ชนิดต่อไปเลยนั่นก็คือแอปเปิลนั่นเองน่าทานมากเลยสำหรับแอปเปิลในภาษาจีนคือ 苹果 อีกครั้งนะครับ 苹果 ต่อมาเลย อันนี้ก็คืออะไรเอ่ย ลิ้นจี่นั่นเอง ลิ้นจี่ในภาษาจีนคืออะไรเอ่ย คือ ลี่จื่อนั่นเองนะครับ อีกครั้งนะครับ ลี่จื่อนั่นเองนะครับผม ต่อไปเลยผลไม้ชนิดสุดท้ายคือ แตงโมนั่นเองนะครับ แตงโมภาษาจีนคือ ซีกัว อีกครั้งนะครับ ซีกัว นั่นเองนะครับ สำหรับเวลาของเราก็หมดลงแล้วนะครับ กับรายการอะไรก็จีนนะครับ ฝากติดตามผลงานได้เรื่อยๆนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่า 再见 นะครับ ลาก่อน บ๊ายบาย 再见 thank you บ๊ายบาย。